เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบร่วงแล้วโอ้แล้วถือมาทำไมเนี่ยไฟเนี่ยโอ้แต่อยู่คนดูได้อยู่คนดูไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไร เกือบแล้วเกือบแล้วดีนะว่าเรายังแบบ comeback คัมวากลับมาได้นะคนดูนะ ไม่เป็นไรคนดู
ป้าคิดถึงจอนมากๆเลย เมื่อไหร่จอนจะมาหาป้าที่โรงแรมสักที
ผมไม่ไปหรอกป้าผมไม่ไปหรอกป้าต่อให้จะไปโรงแรมหรือว่าไปไหนกับป้าแค่ได้ยินคำว่าป้าผมก็ไม่ไปแล้วนะป้าถอดใจเถอะนะป้านะถอดใจเถอะป้านะตัวเองนะแก่แล้วป้าต้องเข้าใจด้วยนะผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคู่ครองของผมก็ต้องเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะจริงๆชาติหน้าค่อยเจอกันป้าชาติหน้าก็อย่ารีบเกิดก่อนนะป้านะจะได้ไม่ต้องมาโดนเรียกเรียกป้าเรียกผมเนี่ยเรียกป้าว่าป้าไงโอเคไหมผมไม่ได้มาเล่นๆวันนี้ผมมารันวงการครับนะ
ป้าบอก
ผมมารันวงการ จริงๆบอกอยู่เนี่ย
รบกวนพี่เพิ่มเสียงโดหน่อยได้ไหมคะ มันไม่ได้ยินอะไรเลย คนดูไม่ได้ยินแล้วมันไม่สนุกค่ะ
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงมันเพิ่มไม่ได้เพราะว่ามนุษย์ป้าแกยังไม่ทำตัวให้มันดีต่อสังคมเพราะว่าแกเนี่ยยังบ้ากามอยู่มันจะโดนแบนไลท์
เลิก stream แล้วมาเล่นป้าดีกว่ารับรองว่าเล่นป้าฟินกว่า stream แน่นอน
ผมไม่เล่นป้าหรอกนะและผมก็จะเล่นเกมนะป้าช่วยนั่งอยู่เงียบๆนะป้านะเพราะว่าตอนนี้ผมอารมณ์ดีนะเข้าใจไหม ผมจะเล่นเกมผมไม่เล่นป้าหรอกนะฮัลโหลโอ้ไป ขึ้นไปสวย สวยงามนิ่งไว้ เนี่ยอ่ะครั้งที่หนึ่ง อ่ะครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สอง อ่ะครั้งที่สองแล้วครั้งที่สาม อ่ะครั้งที่สามแล้วครั้งที่สี่ อ่ะครั้งที่สี่แล้วครั้งที่ห้า อ่ะครั้งที่ห้าแล้วครั้งที่หก ครั้งที่หกแล้วครั้งที่เจ็ดแล้ว อ่ะครั้งที่เจ็ด อ่ะครั้งที่แปด อ่ะครั้งที่เก้า
A few moments later.
ครั้งที่สามไม่ขึ้นครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ก็ไม่ขึ้น ครั้งที่สิบห้าอ่ะก็ไม่ขึ้น ครั้งที่สิบเก้า โอ้ยก็ให้กันเล่นเถอะฮัลโหล นี่ปีนมายี่สิบรอบนี่ไม่ขึ้นเลย จี เอ็ม เอ้ยมาดูเกมหน่อยมาดูเกมเนี่ยเดี๋ยวตาเดี๋ยวตู่ทำเกมเนี่ยมันปีนไม่ขึ้นเดี๋ยว จี เอ็ม นิ่งไว้คนดูนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ก็นิ่งจริงเขาเรียกนิ่งไว้ก็นิ่งจริงไง นิ่งไว้ด้วยความตึง ทำไมมันไม่ถึงล่ะ จี เอ็ม เอ้ย ขอที่ยืนหน่อยใครก็ได้รับหน่อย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  Bruh. อ้า ไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไรคนดูนะไม่เป็นไรคนดูเราอย่าไปซีเรียสกับเกมคนดูนะเราอย่าไปซีเรียสกับเกมให้มันเยอะคนดูนะยิ่งเราซีเรียสไปเนี่ยมันก็จะทำให้การเล่นเกมของเรานั้นมันก็ยิ่งจะไม่สนุกนะคนดูนะเพราะฉะนั้นแล้วคนดูเราพลาดคนดู มันเล่นแหละผมไม่เสียดายตังค์สองร้อยกว่าบาทแล้ว ผมเสียดายตังค์นี่ประสาทผมจะกินหัวผมแล้วตอนเนี้ยเพราะเสียดายตังค์นี่แหละที่เสียตังค์ซื้อเกมมาเนี่ย จะรั่วเลย เอาแล้วจะไปกับหมูทำไมเราไม่ไปไม่ไปหมูอย่าบิดหมูอย่าบิดหมูอย่าบิดหมูหมูเวนตะไลไอ้ โอ้ยหมูเวนไอ้แล้วจะบิดทำไมเราเอ้ยข้าวข้าวข้าวทำไมหมูเวนตะไลไอ้ไม่ต้องได้พูดให้เกินหรอกวันนี้เลยจากไหนก็ไม่ผ่านเลยเนี่ยหมูก็บิดหมาก็บิดชีวิตไอ้ fucking shit motherfucking shit boy fuck.